สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zone4 นะครับผมวันนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนเกือบครึ่งนะครับผมเป็นวันที่ 30 เนาะ ก็ผมก็ทำการทดลองลง ดันจีนนะครับผม เป็นเวลา1วันเต็มๆนะตื่นมาลงตั้งแต่7โมงนะ จนถึงเที่ยงคืนก็คือแบบ ใช้เวลาหนักมากนะทุกคนผมลงแค่3จอนะครับเพราะว่ามีคอมแค่เครื่องเดียวนะครับ มา สรุปรอบครับ ทดลองจริงมันบัตรอะ มีบัตรอยู่395ใบรู้สึกว่ามันจะ ดันอะมันจะค้างไป ดันมันจะติดบั๊กไป5ครั้งมั้งครับ เราเดี๋ยวลองไปดูก่อน นะครับ มาดูก่อนบัตรเหลือกี่ใบนะครับ ก็คือลงไป ลงได้ไป150รอบถ้านับไม่ผิดนะ มันจะบั๊ก มี395 150ใช่มันชวดไป5ใบเพราะว่า5ใบมันดันมันค้างนะครับผม ประมาณนั้น แล้วก็ลง3ตัวนะครับ จะไปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างเริ่มลง7โมงนะลงไป16ชั่วโมง จุกจุก จุกๆเลยนะครับผม กำลังลอยกำลังเบลอเลยตอนนี้ทำเสร็จก็ทำคลิปต่อ ตัวหลักครับผม เงินของเก่าที่มีคือ 5.6M นะครับผมแล้วก็หลังลงแล้วขึ้นมา 8.4M นะครับผมก็คือได้มาเบ็ดเสร็จประมาณนี้นะครับผม 2.8 นะครับ ส่วนตัวแรกไก่ตัวแรกก็คือมีอยู่ 2M4 นะครับผมแล้วก็หลังลงก็คือ 4.5M เลยนะครับ นี่คือ สิ่งที่ผมลงได้นะครับผม อีกตัวนะครับผมประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะเห็นกันนะ เกือบ 2.5M อ่ะตัวนี้ แล้วก็พอหลังลงก็มา 4.6M เลยนะครับผมก็กำไรประมาณ 2.1M ตัวไก่มันจะอยู่ 2.1M ครับผมแล้วก็ตัวหลักจะอยู่ 2.8 นะครับ เงินรวมทั้งหมดได้ประมาณ 7M นะครับผมนี่คือยังไม่รวมพวกหนังพวกสายฟ้านะเพราะว่าผมนำไปย่อยทั้งหมดเลย ไม่ได้โยนยูกินะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผมก็จะมาส่องพวกราคาพวกหนังพวกอะไรทั้งหมดแล้วแล้วก็ได้แหวนมาวงหนึ่งนะครับอันนี้คือของเดิมนะอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือเพิ่งได้มาใหม่นะผมเพิ่งลงไปได้มาขาย เดี๋ยวจะ ส่องไปเลยนะครับผม ส่องพวกราคาเนี่ยพวกราคาพวกสายฟ้าพวกวิญญาณนะครับผม ก็คือเอาทั้ง3ตัวมารวมไว้ที่ตัวหลักแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปส่องแล้วทำการ list ของไว้ในโทรศัพท์มือถือผมนะ มันจะได้ เอามาดูง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวค่อยตั้งร้านทีเดียวเลยนะครับ มาดูที่หนังครับ หนังนะครับผม อาจจะได้ยินเสียงแมวร้องนะครับแมว <laughs> น้องแมวในห้อง หนัง unique ครับ 1.2K ครับผม ผมจะขายตาม เขาเรียกว่าอะไรตามราคาตลาดเลยนะครับไม่ได้ตัดมากแล้วก็ไม่ได้ตั้งสูงนะครับผม medium 1.5ครับผม Legend ไม่ได้มั้ง แล้วก็ unique โอ้ unique แพงมาก unique 3,500เลยทุกคน Unique 3.5ครับผม ไป high ดิ high 3.5นะครับ เราไล่กันอย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็น rare นะผม rare ก็คือ18K ก็ได้นะ rare ตั้งขายที่ 18K นะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลงทรงผมแบบผมว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะมันเหนื่อย ที่ผมลงก็ลงไปอย่างนั้นแหละครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าผมแม่งลงแบบ บ้าคลั่งอ่ะเพราะว่ามัน เพิ่งสอบเสร็จเพราะว่าช่วงจะสอบอ่ะไม่ได้ เล่นเลยนะผม ก็คือผมอ่ะ คิดว่าผมจะลงดันแล้วก็อัพของไปเรื่อยๆอะไรวะเนี้ย แล้วมาติดช่วงสอบนะครับผม ก็เลยไม่ได้ลงก็เลยทดแทนไปหน่อย pink 1.7 ครับผม blue รู้สึกว่าได้มาอันนึงว่า blue ผมไม่ขายแล้วกัน blue ผมเก็บไว้แล้วกัน Grey โอ้ grey 4.8 แพงมาก ขาย5ยังได้เลยอะ grey ผมขอขาย5แล้วกัน 5K แพงจัดเลยทุกคน โอ้ เอาเรื่องอ่ะจริงๆเอาเรื่อง มันมีอะไรวะ แค่หนังกับสายฟ้าใช่ไหมเฮ้ยเชี่ย เดี๋ยว คนไอ้เฮียเลสไม่มี เฮ้ยมีนี่หว่าเลสโอ้เลส 10K ทุกคน โอ้โหโคตรแพง เลส 10K เลส 10K อ่ะ แล้วก็จะเป็นพวกใบบวกนะครับผม เดี๋ยวดูแหวนก่อนดูแหวนก่อน แหวนราคาเท่าไหร่ ขายประมาณ 300K ฮะ 300K ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่า นะครับผม 250เราจะขายแหวนที่250นะครับผมแหวนแรก 250K นะครับ ผมมองว่า 300K น่าจะใช้เวลานิดหน่อยผมรีบนิดหน่อยแล้วกันนั่นแหละตามนั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นใบบวก 15K นะครับผม ใบบวก 15K เราตีไป 15K ใบบวก 15K แล้วก็จะเป็นกันแตก นะครับ กันแตกเท่าไหร่วะ กันแตก เราขาย220ได้นะครับผม 220K คุณคิดดูว่าผมลงไป150รอบได้กันแตกแค่2ใบอะ ช็อกขนาดนั้นเลยทุกคน แบบ จึ้งอะจึ้งเลยอะ อันนี้2เดี๋ยวผมจะรวมยอดทั้งหมดเลยนะว่าอะไรเท่าไหร่ เฮ้ยเหรียญแก๊งเหรียญแก๊งขาย 1,500หรือเปล่าวะ เราขายใน2ดูตาม2ดีกว่า เหรียญแก๊ง 1,600 น่าจะออกเหมือนกันนะผมแล้วก็ อบนะครับผม สุ่มแก้ว 1,700 อ่ะ 1,800 1,800สุ่มแก้ว 1,800 อ่ะ อันนี้ 250K ครับ มาดูกันนะกำไรเรามันเท่าไหร่กันเชียว โอ้ยหนูเล่นอะไรลูก แป๊บหนึ่งนะ ขออภัยครับผมน้องแมวป่วน น้องแมวป่วนนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็1,800ราคาล่วงมากไอชิ้นนี้ แต่ก่อนก็เคยแพงนะแพงกว่านี้ นะครับผม ไอพวกขยะนินจาผมจะไม่นับเลยนะ พวกหัวใจพวกยาอะไรพวกนี้ เพราะผมก็แวะใช้ไปเรื่อยๆทุกคนมันแวะใช้เรื่อยๆเลส 10K โอ้แพงมากราคา พุ่งปี๊ดอ่ะ คนมันย่อยน้อยนะจริงๆ คนย่อยน้อยนะครับก็เลยน่าจะราคาพุ่งนิดหน่อย ไอ้นินจาเลสมันหายาก แล้วก็หนังไฮ โอ้ปิดพัดลมฉันอีก นี่หนังไฮนะครับผมแล้วก็พิง อยู่ที่ 1.7 นะครับ คลิปนี้อาจจะเสียงเบาบ้างแรงบ้างนะทุกคนเบลอร์มากตอนนี้ ทำเสร็จก็คืออันนี้ต่อเลยนะครับ ลงเสร็จก็คือ <laughs> นั่งทำคลิปต่อ สุดจริงๆนะไอ้นี่ผมจะไม่ขายนะวิญญาณอะไรนี่มัน ผมมองว่ามันยังไม่ใช่มันขายไม่ค่อยออกอะ จากประสบการณ์การขายไม่ค่อยออกก็เลยไม่อยากขายเท่าไหร่ อาบูไลนิ่งอย่างที่พูดครับผมไม่ขายนะ อ่ะ ตรงนี้หมดแค่นี้นะครับผมเฮ้ยนี่ไงหนัง unique ก็ว่าอยู่ หนัง unique 1.2K นะครับผม พูดเราได้อะไรมาเยอะเลย ได้ของมาเยอะจริง ได้ไปลง150รอบได้ไปบวก136ใบนะครับผม ใบบวก 15K นะครับ 2M เลยนะ แล้วก็กันแตกเราขาย220นะครับผม2ใบนะครับ แล้วก็ผมก็จะรวม เดี๋ยวรวมราคาพวกนี้เลยนะครับผม ว่าได้อะไรเท่าไหร่แล้วก็ไปบวกกับ เงิน M ที่เรามีนะครับผม ก็คือตรงนี้จะเป็น 250K ครับบวก 300K บวกด้วย 189K บวกด้วย 880K ครับผม แล้วก็บวกด้วย 522K บวกด้วย 675K นะครับบวกด้วย 68K บวกด้วย 189K อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ บวกด้วย 860K บวกด้วย 127K บวกด้วย 2M กับอีก 40K นะครับผมแล้วก็ บวกด้วย 440K นะครับ ก็คือตรงนี้จะ มันจะจบที่ 6.5 M นะครับ 6540500 นะครับผม 6,540,500 เซนนะครับ เราจะตอนนี้คือผมใช้ล้าน 5% ลบออก 5% ครับปึ๊บ จะเหลือ 6.2M นะครับผม มา เราไปที่ตัวนี้นะครับผม เราจะ มาบวก ตรงนี้เพิ่มนะครับผม บวกเพิ่ม 6213475 นะครับผม แล้วก็ตังสุทธิทั้งหมดที่เราจะได้คือนะครับ ได้ทั้งหมดคือ 13M ครับ 13 2 5 3 8 2 3 นี่คือสิ่งที่เราได้นะครับผม นี่คือเงิน M ที่เราได้ทั้งหมดนะ นี่ กำไรสุทธิ ประมาณนี้นะครับผมก็คือ 13M นะครับผม คัดลอกไว้ เราลงไป150รอบครับ บัตร จีน 13K ครับผมก็คือ 1.9M นะครับ ลบออก ด้วย ปึ๊บ ถ้า หักค่าบัตรออกไปนะผม จะเหลือ จะได้กำไรดิ ได้กำไร นี่คือสิ่งที่เราได้ครับผม 11M นะครับผม นี่คือกำไรครับผม แต่ถ้าใครมี4จอก็มันจะได้ 13อ่ะกำไรจะประมาณ 13M เพราะว่าอย่างที่เห็น มันจะตกตัวประมาณละ 2M นะครับตัวไก่ ตัวประมาณละ 2M นะครับผมแล้วก็ มันจะเป็น 13 ใช่ไหม มันจะไปได้เพิ่มก็เกือบ 14 ถึง 15M เกือบ 14 ถึง 15M ครับถ้า4จอจริงๆนะครับผม อันนี้คือ3จอนะ ถ้า4จอ 4จอจะ ได้กำไร ประมาณ 4 ถึง 15M นี่แหละครับประมาณนี้ครับผม ก็ ตีไป M ตอนนี้ก็ตีราคา ZM รับก็209 บาทถามว่าฟาร์มทั้งวันมันคุ้มไหมไม่คุ้มครับแต่ผมฟาร์มเพื่อ ทำของของตัวผมเฉยๆผมไม่ได้ฟาร์มไปขาย จริงๆผมไม่ได้ฟาร์มไปขายเลยผมทำเพื่อตัวละครของผมเองแค่นั้นเองนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ